สุริยะรัฐมนตรีคมนาคมเตรียมออกมาตรการลงโทษผู้รับเหมา ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน พร้อมจ่อหารือกรมบัญชีกลาง ออกสมุดพกผู้รับเหมา ขณะเดียวกันยังสั่งหยุดการก่อสร้างบนถนนพระรามสองในทุกโครงการ เพื่อคืนผิวการจราจรให้กับประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวถึงบทลงโทษผู้รับเหมา โครงการก่อสร้างบนถนนพระรามสองจากกรณีที่เครนถล่มลงบนถนนพระรามสองโดยระบุว่าตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้สั่งการมีนโยบายให้เอกชนผู้รับเหมาที่ก่อสร้างบนถนนพระรามสองดำเนินการก่อสร้างในช่วงกลางคืนเท่านั้น เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ จากชิ้นส่วนต่างๆในโครงการที่หล่นใส่ประชาชนผู้ใช้เส้นทาง อย่างไรก็ตามล่าสุด กระทรวงคมนาคมได้มีบทลงโทษ เตรียมจัดทำสมุดพก ตัดคะแนนชั้นของผู้รับเหมา
ผมเห็นมองปัญหาเจอแล้วว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ผู้รับเหมาเองก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าอย่างสมมติเราชั้นพิเศษเนี่ย ยังไงเขาโดนปรับเขา เขาก็กระทบบ้างนะครับ แต่ถ้าเทียบกับที่เขามาเร่ง ส่วนมาเร่งอาจจะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นะครับกับที่ยอมโดนค่าปรับจะถูกกว่า นะครับ ดังนั้นเอง เมื่อเป็นแบบนี้ผมถึงได้ว่าเราต้องมีการทำสมุด พก แล้วตัดคะแนนซึ่งก็จะมีถึงเกณฑ์ว่าถึงขนาดไหนปุ๊บ ก็จะ ผู้รับเหมาชั้นพิเศษนั้นก็จะจะถูกปรับให้ตกชั้น